ถ้าเกิดว่าทั้งชีวิตของทุกคนนะ โดน sexual harassment มาตลอด คือแค่ถ่ายคลิป TikTok แล้วผมมันสั้นน่ะ เนี่ย นางเอก เอ วี จะแสดงเมื่อไหร่ ลุคแบบนี้เหรอ จะเป็นพิธีกร จะเป็นผู้ประกาศข่าวได้ ทำรายการให้เป็น เอ วี เลยไหม แล้วคุณโดนเรื่องนี้มาโดยตลอด แล้ววันหนึ่งอะ คุณตัดสินใจที่จะสู้ต่อ สู้ต่อเพื่อฝันของตัวเอง อยากเป็นพิธีกรหรือผู้ประกาศข่าวสักครั้งในชีวิต เข้าไปอยู่ในวงการบันเทิง ซึ่งเป็นความฝันสูงสุดของผู้หญิงคนหนึ่งอะ แต่ในวันที่พอคุณไปทดสอบต่อหน้าเพื่อนๆ ต่อหน้าทีมงานให้ทุกคนดู เสร็จแล้วทุกคุณกลับมานั่งอะ แล้วมีเสียงเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นมา ทำรายการให้เป็น เอ วี เลย ซึ่งคำคำนี้มันติดอยู่ในใจคุณมานานแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาด่า หรือเขาเจาะจงใครหรือเปล่า หรือเขาไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า แต่ มันเป็นคำพูดที่ช็อต ช็อตหัวใจนั่งชา ชาไปหมดเลย แล้วด้วยรอบข้างเขามี reaction ที่แบบ เฮ้ยใช่โนเกียหรือเปล่า อันนี้โนก็ไม่รู้นะว่าเขาหมายความอย่างนั้นหรือเปล่า แต่แบบเพื่อนบางคนก็ก็หันมามองอะ มันเป็นวินาทีที่ คือในรายการ คือในช่วงนั้นน่ะ โนแบบช็อตไปหมดแล้ว โน โนก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ของทุกคนหรือเปล่า แต่มันเป็นเรื่องที่โนโดนมาตลอดอะ